คุณผู้ชมคะทุ่งทานตะวันแปลงแรกของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสวยงามเต็มท้องทุ่งค่ะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนี้แล้วค่ะ ถือเป็นการเริ่มต้นของฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวนะคะสำหรับทุ่งทานตะวันจังหวัดลพบุรีที่เริ่มบานเต็มท้องทุ่งแล้วค่ะโดยทุ่งทานตะวันที่บานเป็นแปลงแรกของอำเภอพัฒนานิคมมีชื่อว่าบ้านกล้วยและไข่ที่กำลังเป็นจุดเช็คอินให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวชมพิกัดตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ก่อนถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะบนเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยไร่แห่งนี้ปลูกทานตะวันแปลงใหญ่ถึงหกแปลงด้วยกันสลับหมุนเวียนกันปลูกค่ะเพื่อให้ออกดอกต่อเนื่องทดแทนกันได้ตลอดฤดูกาลอีกทั้งยังปลูกดอกไม้ประดับอื่นๆแซมไปด้วยโดยเฉพาะดอกคอสมอสสีเหลืองที่ให้สีสันสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะพร้อมกับมีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เลือกหลากหลายมุมให้ได้เช็คอินกดชัตเตอร์กันด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังจัดเป็นโซน mini zoo ค่ะมีสวนสัตว์ขนาดเล็กเพื่อให้เด็กๆได้ร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารกระต่ายป้อนนมหมูแคระให้นมแพะและลูกวัวท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงามมากๆค่ะ นายธนณัฐอาจินกิจนายอำเภอพัฒนานิคมได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันกันเยอะๆค่ะซึ่งช่วงนี้เนี่ยเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้จัดขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และทุ่งทานตะวันอย่างเต็มอิ่มซึ่งเริ่มทยอยออกดอกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงมกราคมปีหน้าเลยล่ะค่ะ ส่วนใครที่ตั้งตารองานเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะเริ่มเปิดให้เที่ยวอย่างเป็นทางการแล้วโดยปีนี้ค่ะเป้าหมายหลักก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของคนในพื้นที่รวมทั้งเปิดพื้นที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการนำเสนออัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านกิจกรรมที่หลากหลายทั้งพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการออกร้านสินค้าชุมชนและกิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านดนตรีของเยาวชนซึ่งล้วนสะท้อนถึงเสน่ห์ของแม่ฮ่องสอนได้อย่างครบถ้วน ทั้งนี้ทางจังหวัดได้เตรียมการอย่างรอบด้านค่ะทั้งด้านความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกด้านคมนาคมการรักษาความสะอาดและการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆเพื่อให้ผู้มาเยือนได้รับความสุขและความประทับใจกลับไปอย่างเต็มอิ่มค่ะ